2023/2024 ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียมภายใต้โครงการ
ครับผมขอสุโขทัยหุ่นดีทุกคนนะครับไม่มี
เอาครับ มารับชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับสุโขทัย FC เปิดบ้านรับการเยือนของ Chonburi FC เป็นเกมนัดตกค้างนะครับ ช่วงที่ มีทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมนะครับ แล้วจังหวะนี้ของทางจอห์นบัตโจ้ครับ 1-0 นะครับ ยิงให้สุโขทัย ออกนำไปก่อนจังหวะให้บอลยาวนะครับของจักริดแล้ว เกี่ยวบอลแรกไม่ติดก็จริงครับแต่ว่าความไว ความขยันครับ จิ้มบอลสวน แพทริกเดโต้เข้าไปครับ 1-0 ครับนาทีที่ 10 สุโขทัยออกนำ ชลบุรีเองก็ ลุยแหลกครับแล้วมาได้ประตูตีเสมอจากทางยศกรบุรพาครับ ดูมาดูอัตราเห็นแล้วครับ จ่ายถวายพานมาให้ยศกรบุรพาเลย 1-1 ครับชลบุรีตีเสมอได้ เป็นประตูแรกของยศกรนะครับในไทยลีกฤดูกาลนี้ หลังจากตีเสมอได้ก็เกมเป็นของทางทีมเยือนชลบุรีแล้วมาได้ฟรีคิกจังหวะนี้ ชนรงค์ครับเปิดบอลมาบอลตกพื้นเลยมายศกรยิงสวนเข้าไปครับ 2-1 แซงนำครับ ชลบุรี สลับหนีตัวประกบมานะครับแล้วก็ มีพื้นที่ให้ยศกรเนี่ยได้สับไกลยิงเรียนเข้าไปครับ 2-1 ครับชลบุรี แล้วสุโขทัยได้ลุยขึ้นมา โมนิยาเปิดมาแล้วจอมาโจวอลเล่ 2-2 เลยครับโอ้โห ยิงสวยจริงๆครับจอห์นบัตโจ จังหวะของ โบนิยานะครับส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับที่หาจังหวะเปิดเข้ามาได้ครับแล้วก็คนจบสกอร์อย่างจอห์นบัตโจเนี่ยยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ 2-2 ครับสุโขทัยตีเสมอได้ แล้วสุโขทัยเครื่องติดแล้วครับพลิกยิงลูกนี้แล้วแพทริกเดโต้ครับโอ้โหรับ หลุดลอดวางขาเข้าประตูไปเลยครับไม่อยากจะเชื่อครับ ดูจังหวะพลิกของชาวสิทธิ์ครับยิงมีฉลับทางอีชานดงครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบาด้วยนะครับแต่ว่า โอแบติกเดโต้ครับ รับพลาดนะครับ ทำให้สุโขทัยเนี่ย ขึ้นนำ 3-2 ครับ ครึ่งหลังมาชลบุรีพยายามหา จังหวะตีเสมอแล้วลีลาลุยมาได้ถวายพานมาผานุพงศ์พลซายิงหลุดออกไปครับโอ้โห ลีลานี่พามาสวยมากๆนะครับ แต่ว่าพานุพงษ์พลซาเนี่ยยิงหลุดกรอบไปแล้วช่วงทดเจ็บแพทริกเดโต้ขึ้นมาลุ้นแล้วเอโบเน่มงย้อยๆมาปัดทิ้งออกไปแล้วก็ จบเกมนะครับ เป็นสุโขทัย FC ที่เปิดบ้านเอาชนะ ChonburiFC ไปสุดมันครับ3-2ครับ